ยินดีต้อนรับสู่ The Debate ค่ะ ในแวดวงโรงงานอัตโนมัติ เรามักจะได้ยินคำเปรียบเปรยที่น่าสนใจนะคะ ว่า PLC คือสมอง HMI คือใบหน้า Servo Motor คือแขนขาที่คล่องแคล่ว แล้วก็ Inverter คือพละกำลัง
ครับ ซึ่งการเปรียบเปรยนี่แหละครับที่นำเรามาสู่คำถามสำคัญของวันนี้ ว่าถ้าเราต้องสร้างเครื่องจักรที่ต้องการทั้งความเร็วและความแม่นยำสูงสุดจริง ๆ เนี่ย อะไรคือหัวใจที่แท้จริงที่ขับเคลื่อนประสิทธิภาพของมันกันแน่ ระหว่างสมองกลที่คอยคิดและสั่งการ หรือว่าแขนขาที่ต้องทำงานจริงให้ได้ตามคำสั่งนั้นอย่างสมบูรณ์แบบ
สำหรับดิฉันนะคะ ยังไง PLC ก็คือศูนย์กลางของระบบอยู่ดีค่ะ มันเป็นเหมือนวาทยกรที่ควบคุมเครื่องดนตรีทุกชิ้นให้เล่นไปในทิศทางเดียวกันนะคะ คือถ้าไม่มีสมองที่คอยสั่งการอย่างเป็นระบบ แขนขาที่ทรงพลังที่สุด ก็คงทำงานสเปะสปะ ไม่มีเป้าหมาย
ผมนี่เข้าใจประเด็นนั้นนะครับ แต่ผมกลับมองว่าในยุคนี้เนี่ยคุณค่าแล้วก็ขีดความสามารถในการแข่งขันของเครื่องจักรเนี่ยมันถูกตัดสินกันที่สมรรถนะทางกายภาพเป็นหลักเลย สมองที่ยอดเยี่ยมแค่ไหนก็อาจจะไร้ความหมายไปเลยนะครับ ถ้าแขนขาไม่สามารถตอบสนองได้เร็วและแม่นยำพอ ซึ่งนั่นแหละครับคือบทบาทของ servo motor ที่เป็นตัวตัดสินผลแพ้ชนะในสนามจริง
ลองนึกภาพตามนะคะ สมมุติเรามีเครื่องบรรจุยาความเร็วสูง ที่ต้องทำงาน 24 ชั่วโมงเลย PLC คือตัวที่กำหนดลำดับทั้งหมด ว่าจังหวะไหนต้องหยิบขวดยา จังหวะไหนต้องวางลงกล่อง แล้วยังต้องส่งข้อมูลไปแสดงผลที่ใบหน้าอย่าง HMI และควบคุมพละกำลังของสายพานผ่านอินเวอร์เตอร์ด้วย คือมันเป็นศูนย์กลางที่แท้จริงที่คุยกับทุกส่วนจริง ๆ ค่ะ
ใช่ละครับ ถ้าแขนขาที่รับคำสั่งไปทำงานมันสั่น หรือวางขวดผิดตำแหน่งไปแม้แต่เศษเสี้ยวของมิลลิเมตร เหตุผลที่เครื่องจักรนั้นวางขวดยาเล็กๆ ลงกล่องได้เป็นร้อยๆ ครั้งต่อนาทีโดยไม่แตกเลยเนี่ย มันมาจากความแม่นยำของ servo นะครับคำสั่งจาก PLC อาจจะบอกแค่ว่า เคลื่อนที่ไป 5 เซนติเมตร แต่ความสามารถในการเคลื่อนที่นั้นให้นุ่มนวลและแม่นยำสุดๆ มันมาจากความละเอียดระดับ 26 บิตของ encoder ใน servo ที่แบ่งการเคลื่อนที่นั้นออกเป็นส่วนเล็กๆ คือนับล้านส่วนเลยนะ นี่คือสิ่งที่แยกระหว่างเครื่องจักรธรรมดากับเครื่องจักรประสิทธิภาพสูงครับ
อืม ใช่ค่ะ ดิฉันยอมรับเลยว่าความแม่นยำทางกายภาพที่คุณยกมานั้นสำคัญมากๆ แต่ว่าสุดท้ายแล้วใครเป็นคนบอก servo ล่ะคะ ว่าตำแหน่งที่แม่นยำที่ว่าเนี่ยคือที่ไหน ก็คือ PLC อยู่ดี และ PLC สมัยใหม่ก็ไม่ได้ประมวลผลทุกอย่างด้วย CPU หลักอย่างเดียวแล้วนะคะ มันมีฮาร์ดแวร์เฉพาะทางอย่าง High Speed Counter ที่เหมือนมีผู้ช่วยคอยนับสัญญาณจาก Servo โดยตรงเลยทำให้สมองหลักไม่ต้องเสียเวลามาทำงานเล็กๆ น้อยๆ และตอบสนองงานความเร็วสูงได้ดีขึ้น คือสมองเองก็พัฒนาขึ้นเพื่อรองรับแขนขาที่เก่งขึ้นเช่นกันค่ะ
อือฮึ แต่นั่นก็ยิ่งพิสูจน์ประเด็นของผมเข้าไปใหญ่ใช่ไหมครับว่า การพัฒนาของ PLC เนี่ยก็เพื่อไล่ตามความสามารถที่สูงขึ้นของอุปกรณ์ปลายทางอย่าง Servo คือขีดจำกัดของระบบเนี่ยมันถูกผลักดันจากฝั่งกายภาพก่อนเสมอ ลองดูเรื่องการเร่งความเร็วสิครับ การที่ Servo สามารถระเบิดพลังได้ถึง 3.5 เท่าของกำลังปกติในช่วงสั้นๆ หรือ 350% operated torque เนี่ยทำให้เครื่องจักรเร่งแล้วก็หยุดได้เหมือนรถสปอร์ตเลย ซึ่งมันจำเป็นมากๆในการลดเวลาทำงานแต่ละรอบ นี่คือคุณสมบัติทางกายภาพล้วนๆเลยนะครับ ที่สร้างความแตกต่างอย่างแท้จริง
โดยสรุปแล้วสำหรับดิฉัน PLC ยังคงเป็นแกนกลางที่ขาดไม่ได้ ในฐานะสมองที่สั่งการและบูรณาการทุกอย่างเข้าด้วยกัน ความสามารถในการเขียนตรรกะที่ซับซ้อนและยืดหยุ่นได้นี่แหละค่ะ คือสิ่งที่ทำให้ระบบเป็นอัตโนมัติอย่างแท้จริง
ส่วนผมก็ยังมองว่าแม้ PLC จะเป็นผู้สั่งการ แต่ประสิทธิภาพของระบบอัตโนมัติในปัจจุบันมันถูกตัดสินด้วยสมรรถนะเชิงกายภาพ ซึ่ง Servo Motor ที่มีความแม่นยำและความเร็วสูง คือตัวแปรสำคัญที่ผลักดันขีดจำกัดของสิ่งที่เครื่องจักรสามารถทำได้ สมองที่ยอดเยี่ยมก็ต้องการร่างกายที่ตอบสนองได้อย่างสมบูรณ์แบบ เพื่อแสดงศักยภาพสูงสุดออกมานั่นแหละครับ
ดูเหมือนว่าการเปรียบเทียบเป็นสมองกับแขนขาเนี่ย จะชี้ให้เห็นชัดเจนเลยนะคะว่า ทั้งสองส่วนต้องทำงานร่วมกันอย่างแยกไม่ออกจริง ๆ
ใช่เลยครับ และมันก็ทิ้งคำถามที่น่าสนใจไว้ให้เราคิดต่อจากเนื้อหานี้ว่า ในการออกแบบระบบอัตโนมัติให้ได้ประสิทธิภาพสูงสุดเนี่ย เราควรจะให้น้ำหนักกับการลงทุนระหว่างความฉลาดของสมอง กับสมรรถนะของแขนขาอย่างไร เพื่อให้ได้ความสมดุลที่เหมาะสมที่สุดในแต่ละงานครับ